สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างปอม วันนี้มาสไตล์ชิวๆครับ ก็วันนี้เดินทางไปจังหวัดเชียงรายนะครับ พอดีว่าไม้ WPC สั่งแล้วครับ จากเชียงใหม่ แต่ว่ามาช้ากว่ากำหนดครับ ก็เลยต้องเดินทางเองเลย เดินทางตั้งแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆ ขับรถไปเรื่อยๆครับ ชิลๆวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็อันนี้เป็นเส้นทางระหว่างเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายนะครับ ไปเช้าบ่ายกลับเลยครับ สั่งของไว้แล้ว ตอนนี้ก็ขับมารับที่โกดังเลยครับ ถึงแล้วครับ ไม้ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ WPC นะครับ สีสักทอง หน้ากว้าง 6 นิ้วนะครับ มารับทั้งหมดประมาณ 28 ตารางครับ เนื้อไม้สวยมากเลยนะครับ เหมือนไม้จริงมากๆครับ อายุการใช้งานประมาณ 10 ปีนะครับ ถ้าเราทำตรงให้มีระยะห่างที่ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับ ใช้งานยาวๆครับ กล่องนี้ก็จะเป็นตัวคลิปนะครับ คลิปก็จะเป็นคลิปสแตนเลสนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ทางพนักงานก็ได้เอาไม้ WPC ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับเชียงใหม่กันครับ เจอกันเชียงใหม่ครับ ถึงเชียงใหม่โดยสวัสดิภาพครับ